ตอนแรกอะที่รู้ว่าทำภาค2นะคะ ตอนแรกคิดว่าคงไม่มีเราแล้วแน่เลยอะสรุปก็คือเราได้กลับมานะคะ
ลุงพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้าน คอยจับจ้องพวกเราอยู่
มิ้มรัตนวดีค่ะรับบทเป็นแย้มค่ะ การกลับมาของแย้มในครั้งนี้นะคะ ภาคแรกเนี่ยหนูเป็นทั้งแบบทั้งคนนะคะ เป็นใน part ของคนแล้วก็เป็นใน part ของผี แต่ในภาคเนี้ยจะเป็นผีเต็มตัวแล้ว การที่เราเล่นเป็นผีอะค่ะ หนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะใช้พลังแบบใช้พลังเยอะมากๆเลย แล้วก็ทั้งแบบการ movement การเคลื่อนไหวร่างกายทุกๆอย่างเนี่ยค่ะ ทุกอย่างมันต้องแบบมันมีความยากขึ้น แล้วก็แบบมันต้องเพิ่มแบบกิมมิคให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโหค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆเลยค่ะ หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนแรกอะที่รู้ว่าทำภาค2นะคะ ตอนแรกคิดว่าคงไม่มีเราแล้วแน่เลยอะสรุปก็คือเราได้กลับมานะคะ คิดถึงบรรยากาศแล้วก็คิดถึงพี่ๆทุกๆคนมากๆเลยค่ะ แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ ตอนกดน้ำเลือดใช่ไหมคะ โห จะบอกว่าหนูก็แบบทึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหนูไม่เคยแบบว่าเห็นแบบการทำแบบเขาเรียกว่าอะไร prop แบบขนาดเนี้ยมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็แบบทั้งห้องอะคือแบบมีเลือดไหลมาแบบ <gasps> เนี่ยสี่มุมสี่ทิศเลยอะค่ะ แล้วแบบหนูก็แบบตื่นเต้นมากๆเลย แล้วแบบเล่นกดจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ โหแบบโหดมากๆเลยค่ะ ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าทั้งน้องแล้วก็หนูแบบเต็มที่มากๆเลย แล้วก็แบบทีมงานเบื้องหลังด้วย แล้วก็เชื่อว่าซีนนี้เป็นซีนที่ทุกคนอะต้องประทับใจแน่นอนค่ะ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
พี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
จะร้องไห้เลยนะคะ <laughs> อินอินอินทุกคนแบบทำเพื่อเราขนาดนี้คิดถึงเรา มันเลยรู้สึกว่ามันดีใจแล้วก็คิดถึงทุกๆคนมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วขอบคุณพี่ยักษ์นะคะที่แบบว่า ช่วยแย้มแล้วก็ ให้แบบว่าครอบครัวสบายใจขึ้น แล้วก็อยากบอกพี่ยักษ์ว่าแย้มจะไม่หายไปจากพี่ยักษ์แน่นอนค่ะ แย้มจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไปค่ะ
ถ้ากำจัดอีผีส้นตีนนั่นไม่ได้ ฉันไม่ยอมตายแน่
หนูรู้สึกว่าภาค2นะคะมีความที่แบบโหดกว่าเดิมเยอะมากๆเลย อย่างภาคแรกค่ะจะมาแบบ jump scare แห่นี่เนี่ยไหนนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ แต่ภาคเนี้ยมาเป็นตัวเป็นตน เรารู้สึกว่ามันมีความบู๊มันมีความที่แบบน่าตื่นเต้น แล้วก็ชวนแบบเหมือนขึ้นรถไฟเหาะค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลา เลยรู้สึกว่ามันคาดเดาไม่ได้เลยว่าแบบมันจะเกิดขึ้นอะไรกับครอบครัวนี้บ้างเงี้ยค่ะ ฝากธี่หยด2ด้วยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าบู๊กว่าเดิม โหดกว่าเดิมค่ะ แล้วก็แย้มเนี่ยกลับมาแล้วค่ะ ธี่หยด2นะคะ 10 ตุลานี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ กูกลับมาละนะ
3 ปีที่ผ่านมาไอผีนั้นมันอ่อนแรง แดกได้แต่ทารกแรกเกิด ฉันเชื่อว่ามันต้องกลับมา